ความลับที่อยู่ภายในใจของศัตรู ศัตรูไม่อยากจะให้คุณและคนอื่นรับรู้เรื่องอะไรของเขาณตอนนี้เวลานี้ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 22 เดือนพฤศจิกายน ปี 2568 ตรวจสอบลัคนาราศีที่โดดเด่น แคปคอนราศีมังกรธาตุดิน เอิร์ธธาตุดินพฤษภกับมังกร มาราศีเมษราศีพิจิก แซเทิร์นคุณเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ วิโก้ราศีกันธาตุดิน ยูเรนัสธาตุลมมิถุนจุดกุม วีนัสราศีพฤษภราศีตุล โทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 6 10 20 26 16 17 2 แล้วก็ 19 นะคะ มาดูซิว่า ลักษณะของคุณวันนี้นะคะ คุณเป็นใคร ขอใช้ไพ่ตรวจสอบพลังงานความแม่นยำหน่อยนะคะว่าคุณเป็นใคร ลักษณะของคุณวันนี้เป็นอย่างไร ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยวกับหัวข้อนะ ยังไม่เกี่ยวกับหัวข้อที่ทำ ขอตรวจสอบพลังงานของไพ่ก่อนว่าตรงกี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอ คลิป แรนดอมคลิปนี้ คนที่เป็นเจ้าของคลิปนะคะ จะได้ มองว่าเป็นเนื้อเรื่องของคุณ แล้วก็ตรวจสอบพลังงานไพ่ด้วย คุณเป็นใคร คุณมีลักษณะโดดเด่นอย่างไร ตรวจสอบพลังงานไปในตัวเลยนะจ๊ะ The Magician เลยเหรอ ครูบาอาจารย์หมอดูเลยเหรอคะ หรือว่านะคะ ถ้าไม่ใช่หมอดูก็อาจจะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ นะคะ บริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ The Magician น่ะเป็นผู้รอบรู้ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ เป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับหมอดูโหราศาสตร์ได้ด้วย หมอดูไพ่ยิปซีได้ด้วย หรือว่าเป็นคนที่มีคำพูดคำจา พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ หรือว่าเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการใช้คำพูด นะคะ เป็นพิธีกร เป็นครู เป็นไลฟ์โค้ช ก็ได้ วันนี้คุณโดดเด่นใส่เสื้อสีขาว อาจจะมีเสื้อคลุมสีแดงนะคะ แล้วก็ มี พลังงานของการที่แบบรูปร่างหน้าตาสวยหล่อหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เยียวยาความรู้สึกของตัวเองหรือว่าตอนนี้เวลานี้ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องบางเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องเยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะคะให้ตัวเองนะกลับมาปกติแล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณคืออาจจะมี คนนะคะทักข้อความมาหาคุณติดต่อมาพูดคุยสื่อสารกับคุณเกี่ยวกับธุรกิจการงานการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหรือว่าตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน นะคะคุณเป็นคนที่ไม่สุงสิงไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร เป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตของตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ปากร้ายแต่ใจดีนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือก็ไม่ยุ่งกับใครอ่ะแต่ถ้าแบบมีใครมายุ่งด้วยก็อาจจะปากร้ายนิดนึง นะเป็นคนที่นิสัยภายนอกนะมีความเป็นเด็กมีความน่ารัก นะมีความอัธยาศัยดีช่างพูดช่างเจรจา นะคะ การที่ตัวของคุณเนี่ยเยียวยาความรู้สึกหรือว่าอยู่ในช่วงของการ balance ความรู้สึกของตัวเองเนี่ย เพราะคุณอาจจะผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวนะคะมาจากสถานการณ์เหตุการณ์ชีวิตรักความสัมพันธ์เก่าได้ด้วย นะคะมันเป็นระยะเวลานานอะ The Death คือใช้ระยะเวลานานมากกว่าที่จะกลับมาสู่สภาพปกตินะคะและตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณเหมือนกับมีความมุ่งหวังมีความตั้งใจก็คือพยายามที่จะอดทนหรือว่าพยายามที่จะ เดินไปสู่เป้าหมายของตัวเองขยันอดทนนะคะแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถความฉลาด ลักษณะนะความเป็นผู้นำความมั่นอกมั่นใจ ของตัวเองนะสรรสร้างธุรกิจการงานให้มีความมั่นคงและประสบความสำเร็จนะคะเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เลือกที่จะนะคะอยู่ใน safe zone หรือว่ารักความสันโดษหวงแหนความโสดก่อนนะคะถ้าแบบเป็นพลังงานของคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ก็อาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียว นะคะหรือว่าเป็นคนที่เลือกมากเลือกเยอะกับการเลือกคู่ครองคนรักที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ The Hierophant เนี่ยเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้อาชีพแต่ก็นะคะเป็นคนธรรมดาก็ได้ทำอาชีพอะไรก็ได้แต่ก็อยู่ในศีลในธรรมมากขึ้น นะคะกำลังที่จะอยู่ในช่วงของการที่แบบ คุณน่าที่จะ เรียกว่าเข้าอกเข้าใจกับการใช้ชีวิตแล้วแหละนะคะ เลือกที่จะเปิดเผยตัวเองมากขึ้น นะคะ อาจจะเลือกที่จะโพสต์โซเชียลมากขึ้น เลือกที่จะแสดงออกนะสู่สภาวะสังคมมากขึ้น เลิกเก็บตัวแล้ว นะคะ อาจจะเปิดเผยบ้างนะคะ เปิดเผยในด้านดีเนาะ นี่คือพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ ใช่หรือเปล่าตรงไม่ตรง ไม่อ่านละเอียดเยอะเกินไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มาดูดวง ถ้าอ่านละเอียดเยอะน่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีลูกดวงมาดูดวงนะ แม่นเกินไปนะคะ ฟังคลิปก็พออะไรเงี้ย เดี๋ยวแม่หมอจะขาดรายได้ พูดเล่นนะคะ ก็ทำคลิปประจำนะ แล้วก็สำหรับท่านสมาชิกนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปส่วนตัวให้ ขอดูก่อน ศัตรูที่คุณถามถึง เป็นใครก็ได้ เป็นคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณ นะคะ ทั้งปัจจุบันแล้วก็อดีต เป็นคนที่มีประเด็นกันกับคุณนะ เขากำลังปกปิด เรื่องอะไร นะที่ไม่ให้คุณรู้ และไม่ให้ผู้คนสังคมที่อยู่รอบๆตัวเขารู้นะคะ เขากำลังปกปิด อะไรอยู่ ทำไมพลังงานคุ้นๆจังเลยอ่ะ ท่านสมาชิก ศัตรูของคุณที่คุณถามถึงนะ เขากำลังปกปิดอะไรคุณอยู่ เรื่องที่หนึ่ง The Hangman กลับหัว ถ้า The Hangman ปกติเนี่ย คือเขามีเรื่องวุ่นวายที่ทำให้เขาเครียดแล้วก็คิดมากวิตกกังวลใจ นะ เหมือนมีไฟ เหมือนมีปัญหาสุมหัวเขาอะ อันนี้คือไม่ปล่อยวาง แต่อันนี้คือ ปัญหายังไม่ได้ถูกแก้นะ แต่ปล่อยวางแล้ว เขาปล่อยวางแล้ว เขาเข้าใจชีวิต เหมือนเข้าใจชีวิต เหมือนกับ สามารถที่จะเอาชนะ ความคิดความรู้สึกของตัวเองได้ ในกรณีที่เขาอาจจะมีปัญหา กับคนในครอบครัวของเขาก็ได้ ปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ได้ ปัญหากับสิ่งที่เขาทำเนี่ยแหละ คนคนนี้เหมือนกับตัดจบแล้วนะ คือปล่อยวางแล้ว ไม่ได้สนใจ ไม่ได้คิดอยากจะ ผูกพันกับใคร ไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ใดๆ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิต คือการวางแผนอนาคตอย่างเดียวเลย คือหาเงิน คือทำงานหาเงินอย่างเดียวเลย ความรักไม่สน ครอบครัวไม่รับผิดชอบ ไม่สนใจใครทั้งนั้น ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตเหมือนถ้าแบบมีฉันก็จะช่วยเหลือ แต่ถ้าฉันไม่มีฉันก็ไม่ช่วย คนที่คุณถามถึงอาจจะตื่นรู้อะไรบางอย่าง กับการใช้ชีวิตแล้ว ไม่ได้คิดเกี่ยวกับความรัก ไม่ได้คิด ไม่ได้ผูกพันกับใคร ไม่ได้มีภาระอะไร จริงๆแล้วนิสัยของคนที่คุณถามถึงเนี่ย เป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดี ชีวิตที่ผ่านมาของคนคนนี้ประสบพบเจอปัญหามากมาย ทั้งปัญหาความรัก และปัญหาเพื่อนสังคม การงาน ทำให้คนคนนี้เหมือนกับพอเจอสถานการณ์ปัญหา ทุกอย่างทุกเรื่อง มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ เขาก็เลยเปลี่ยนที่ตัวเขาเอง เหมือนเขาตื่นรู้ เหมือนเขารู้เป้าหมายของตัวเองแล้วว่าเขาต้องทำอะไรต่อไป เป็นพลังงานของคนที่ผ่านสมรภูมิ ผ่านมรสุมชีวิตมามากมาย ไม่ใช่พลังงานของคนที่เป็นนักบวชเป็นนักพรตนะคะ เป็นพลังงานของคนปกตินี่แหละ แต่รู้จักใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง และคนที่คุณถามถึง กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มคน ที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณ หลายคนมาก เป็นคนที่คุณคาดหวัง ที่อยากจะเป็นครอบครัวกับเขา คาดหวังการใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขา พลังงานของคนคนนี้มีความทุกข์อกทุกข์ใจเสียใจ ผิดหวัง ผิดพลาดผิดหวัง จากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คนที่สองเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ ภรรยาเก่าของคุณ เป็นคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย เป็นคนที่คุณเลือกแล้ว ว่าคุณจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต แต่มันก็มีสาเหตุ ปัจจัย ที่อาจจะทำให้ คนคนนี้ หรือว่าอาจจะทำให้คุณ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คืออาจจะเป็นเขาก็ได้ ที่ไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ ที่ไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่ จึงทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้ มันหลงเหลือเพียงแค่ ความเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่า คนคนนี้เขาปิดบัง ความสัมพันธ์ คือคุณอาจจะรู้แล้วแหละ ที่เขาปิดบังความสัมพันธ์ที่เขาคบคุยหลายคน อาจจะคบทั้งคุณ และความสัมพันธ์ใหม่ที่เขาเปิดใจ จริงๆแล้วเขา ยังไม่ลืมคุณนะ เขายังรักคุณอยู่ เขายังมีความรู้สึกหวังดีให้กับคุณอยู่ ยังเป็นเพื่อนกันได้ ยังเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้ เขายังรู้สึกว่า คุณเป็นคนดีคนหนึ่งอะสำหรับเขา แต่เขาอาจจะไม่บอกคุณ เขาอาจจะไปมีความสัมพันธ์ใหม่ ไปเลือกคนใหม่ ไปเปิดใจให้คนใหม่ แต่ชีวิตรักของเขาไม่ได้มีความสุข แต่เขาอาจจะไม่บอกคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณอาจจะ ตัดสินใจดีแล้ว กับการที่ปล่อยเขาไป คนที่สาม คนที่คุณถามถึง เขามีเรื่องราวอะไรปิดบังคุณ คนคนนี้เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีสวยหล่อเพอร์เฟกต์มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะในชีวิต ก็ไม่น้อยกว่าคุณอะ เก้าคทาเนี่ย บาดแผลเมื่อครั้งในอดีต ที่เจ็บปวดเสียใจ ที่คุณอาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้ คนคนนี้อาจจะไม่ได้บอกใคร แต่เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะ มาก ณ ตอนนี้เวลานี้เขาเลือกที่จะ อยู่ในเซฟโซนของเขา เลือกที่จะอยู่คนเดียว เลือกที่จะ เผชิญหน้ากับชะตากรรม วิบากกรรม เขาเลือกที่จะให้คุณ ให้สถานะอะไรกับเขาก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นคนรู้จักก็ได้ แต่เขา จะเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตน เขาเลือกที่จะปิดบังความรู้สึก ที่มีต่อคุณ เก็บไว้ในใจ คือเขาอาจจะชอบคุณรักคุณมาก จนสามารถที่จะ ปล่อยให้คุณ ไปรักใครก็ได้ ไปมีความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ เขายอมรับ ทุกพฤติกรรม ทุกการกระทำทุกสิ่งที่คุณเลือก และเขาจะอยู่ใน safe zone ของเขา อยู่ในพื้นที่ของเขา เขาจะไม่เปิดเผยตัวตน เขาจะคอยเป็นเพื่อน และคอย เป็นคนที่อยู่ข้างหลัง หรือว่าอาจจะไม่ โผล่หน้าออกมา ให้คุณได้รู้ ว่าเขา ชอบคุณ รักคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยากเป็นแฟนกับคุณ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมากกว่าเพื่อน แต่ก็ไม่ใช่แฟน แต่ก็อาจจะไม่มีสถานะใดๆ หากคนคนนี้ ไม่ก้าวออกมาจากความรู้สึกของตัวเองและคุณ ก็ไม่รู้ นี่คือคนที่แอบรักคุณที่เขาปิดบังคุณอยู่ และคนที่สี่ ศัตรูของคุณ คนที่เขาปิดบังคุณอยู่ เป็นคนที่คุณหรือว่าเขา หยิบยื่นให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน support เป็นคนที่มีระยะทางมีความห่างไกล อยู่ไกลกันแล้ว และเขาคนนี้กับคุณน่าที่จะ เคยพูดคุยกัน เล็กน้อย ผ่านช่องทางโซเชียล และพลังงานของคนคนนี้ คุณกับเขาน่าที่จะ เคยมีความรู้สึก เหมือนเป็นครอบครัว เหมือนเป็นภรรยาเก่า เหมือนเป็นสามีเก่า เหมือนเป็นคนรักเก่า ที่อาจจะ สร้างความเจ็บปวดให้กัน อาจจะเป็นพลังงานของ คนรักเก่า สามีเก่า แฟนเก่า คนคบคนคุยเก่า ที่คุยกันผ่านช่องทางโซเชียล คนทางไกล แต่ยังมีความรู้สึกผูกพันต่อกันอยู่ คนคนนี้ปิดบังอะไรคุณเหรอ เขายังอยากจะกลับมาขอโอกาส เขายังส่องยังดูคุณอยู่ เขายังอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ เขามีความคาดหวัง ว่าอยากจะเป็นแฟน อยากจะเป็นคนรักกับคุณอยู่ ศัตรูของคุณ หรือว่าคนที่ปิดบังเรื่องราว ระหว่างคุณกับเขา เป็นพลังงานของคนที่เก็บตัวเงียบ เป็นพลังงานของคนที่ปฏิเสธคุณ เป็นพลังงานของคนที่ส่อง หรือว่าสืบดูชีวิตของคุณ อยู่ในพื้นที่ของเขา เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้ ชื่นชอบในตัวคุณสักเท่าไหร่ ไม่ได้มาด้วยความ รัก ไม่ได้มาด้วยความสนใจ เพราะคนคนนี้ มีความเป็นคนคุ้นเคยกันในรูปแบบ ของการหาผลประโยชน์จากคุณ และคุณกับเขา เคยมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจ ไม่มีสถานะอะไร เพียงแค่คนคนนี้ต้องการกลับเข้ามา ขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องของการเงิน เงินอย่างเดียวเท่านั้น คนคนนี้ปิดบังอะไรคุณอยู่เหรอ คุณอาจจะเข้าใจผิดว่าเขารักคุณชอบคุณ แต่ที่จริงแล้วการที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เพราะหวังในเรื่องของการเงินกับคุณ เรื่องเดียวเท่านั้นเลย ไม่มีเรื่องอื่น เพราะเขา อาจจะมีความสัมพันธ์อื่นอยู่แล้ว เหมือนเป็นพลังงานของคนที่แบบแสดงออกว่าตัวเองเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย โสด แต่เขามีปัญหาเรื่องเงินน่ะ เขาปิดบังคุณ เขามีครอบครัวแล้ว และคนที่ปิดบังคุณหรือว่า คนที่คุณถามถึง เป็นพลังงานของคนที่คุณกับเขาเคยพูดคุย ทำธุรกิจการงานร่วมกัน เคยรู้สึกดีๆต่อกัน เคยผูกพันกัน แต่คนคนนี้ ในสถานที่ทำงาน ในสถานที่เรียนได้ คนคนนี้มักที่จะจับผิดคุณน่ะ ไม่เกรงใจคุณ ชอบหักหน้าคุณ ในที่ทำงาน ชอบขัดแข้งขัดขาคุณ ขัดขวางผลประโยชน์จากคุณ คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าตำแหน่ง น้อยกว่าคุณ แต่ คนคนนี้ มีพฤติกรรมคำพูด ที่ไม่อยากจะให้คุณ โดดเด่นมากกว่าเขา ประสบความสำเร็จมากกว่าเขา คนคนนี้ปิดบัง เรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง เป็นคำพูดของเขาเองอะ ที่เขาใส่ร้ายใส่ความคุณ เพื่อที่จะให้คุณ ออกจากงาน หรือว่าบางคนท่านอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ เขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือกว่าคุณแล้วใช้อำนาจ ข่มขู่ ให้คุณ ย้ายที่ทำงาน เขาเป็นคน ใส่ความคุณ เขาเป็นคนหาเรื่องคุณในสถานที่ประชุม เขาเป็นคนรายงานพฤติกรรมของคุณ อาจจะเป็นพฤติกรรม ส่วนตัวของคุณ การไม่รับผิดชอบในหน้าที่ของคุณ อาจจะแอบหลับในสถานที่ทำงาน อาจจะทำผิดพลาด ชอบหักหน้าคุณ คนคนนี้ เขานั่นแหละ เป็นคนที่รายงานพฤติกรรมของคุณ กับสถานที่ประชุม และคนคนนี้ ปกปิดอะไรคุณ เป็นพลังงานของคนที่ ต่อหน้าทำดีกับคุณ ต่อหน้ามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ต่อหน้าชื่นชอบชื่นชม ในผลงานของคุณ แต่ลับหลัง นินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณ กับเพื่อนกับสังคม และเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน พลังงานเหมือนเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา พลังงานเหมือนต่อหน้าผู้ดีทำดีกับคุณ พลังงานเหมือนมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เหมือนมีความนิ่ง มีความสุขุม พลังงานเหมือนคนต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง สวมหน้ากากใส่คุณ พลังงานเหมือนคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอ่ะ เหมือนคนนิ่งๆเฉยๆ แต่คำพูดของคนคนนี้ มีคำพูดของการที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน มีผลต่อหน้าที่การทำงานของคุณ และไพ่อยากจะบอกอะไร 10 เหรียญ ตัวของคุณจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ชีวิตของคุณหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลง คุณจะมีครอบครัว คุณจะมีความสุข หรือว่าจะมีคนที่เข้ามารักมาชอบ หรือว่าคนคนนั้นจะมาสร้างความสุขให้กับคุณ และคุณจะมีชีวิตที่ดี คุณไม่จำเป็นต้องหนีอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคุณจะเป็นโอกาสดีๆที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน คุณอาจจะได้เจอคู่รักคนรักที่คุณคาดไม่ถึง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณคาดหวัง หรือว่าคิดถึงเมื่อครั้งในอดีต และต่อจากนี้เป็นต้นไป 6 ดาบมันเป็นพลังงานของการ move on อะไพ่บอกว่าให้คุณ move on จากสิ่งเก่า ความรักความสัมพันธ์เก่า แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ คุณจึงจะได้เจอสิ่งดีๆ และมีความสุขกับอนาคต เพราะว่าคนที่จะมาสร้างครอบครัว คนที่จะมามอบความสุขให้กับคุณ เขารอคุณอยู่ เขารอคุณเปิดใจ เขารอคุณ move on เขารอคุณติดต่อพูดคุยอยู่ นี่คือเรื่องราวของคุณนะคะ เป็นเหมือนดวงส่วนตัวเลยทุกคนนะคะ นอกจากจะพูดถึงคนนะที่เป็นศัตรูกับคุณแล้วก็ยังพูดถึงคนที่รักแล้วก็หวังดีกับคุณด้วย กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ